ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ราคาประหยัดแล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานได้แบบครอบคลุม ขอแนะนำคันนี้เลยครับ New Xpander HEV ครับ Xpander HEV Cross นะครับ ราคาอยู่ที่ 961,000 บาทนะครับ พามาชมคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ นี่เลยครับ ดีไซน์ ถือว่าลงตัวเลยนะครับ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันของ Sport Rider M มีสัญลักษณ์ Xpander อยู่ตรงนี้นะฮะ Full LED เลยนะครับ ทั้งไฟหน้า ไฟหรี่ไม่ว่าจะเป็นตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็น LED หมดแล้วนะครับสเกิร์ตก็ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับล้อนะครับ ก็จะเป็นขอบ 17 อันนี้ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แต่ว่าด้วยใส่ชุดแต่งรอบคันแบบนี้ทำให้เขาดูลงตัวนั่นเองนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างก็นี่เลยฮะสิ่งที่ควรมีนะสำหรับรถทุกคันก็คือ ที่ครอบมือจับประตูนั่นเองนะครับ อันนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าลูกค้าถ้าเกิดไม่ได้ใส่เป็นรอยแน่ ๆเลยนะครับอันนี้เราใส่มาเรียบร้อยนะครับ เป็นแบบดำเงานะฮะก็ลงตัวพอดีนะฮะ มีกันสาดให้แล้วนะครับ นี่เลยไฮไลท์ อันนี้หล่อมากครับ ลูกค้าเป็นครอบครัวไม่ว่าไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปกับครอบครัวเนี่ยบางทีนั่งเต็มลำแล้วข้างหลังพื้นที่เก็บสัมภาระไม่พอ เราก็ใส่หลังคาแคลรี่บอยเข้าไปนะครับ อย่างนี้เลยคือได้ความสวยงามแล้วก็ได้ใช้งานจริง ๆ ด้วยนะฮะ สำหรับ Xpander Cross นะครับนี่เลยเขาจะมีคิ้วล้อแบบดำด้าน แจ่มๆเลย เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ รอบคันก็นี่ท้ายก็จะเป็นไฟ LED แล้วเช่นเดียวกันนะครับ มี กล้อง มองหลังให้นะฮะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านท้ายก็ลงตัวนะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้นะฮะ ที่สำคัญ นี่เลย ประตูท้ายไฟฟ้านะฮะ คือคันนี้แบบบอกว่าจัดเต็มมากนะฮะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ คันนี้มีประตูท้ายไฟฟ้าสะดวกสบายมากนะฮะ ถึงจากโรงงานไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็เบานะครับ สามารถเปิดปิดแบบเบาๆ ใช้งานได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีฝาครอบถังน้ำมันนะครับ เป็นแบบดำเงานั่นเองนะครับ ดูภาพรวมคันนี้ลุคสปอร์ตนะครับ สวยงามลงตัวเลยทีเดียวนะฮะ แค่นี้ไม่พอเดี๋ยวพาไปชมข้างในกัน นี่เลยครับ ภายในของ Xpander Cross HEV สวยงามหรูหรา แต่สิ่งที่ไม่เหมือนจากโรงงานก็คือหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นจอ Android นั่นเองนะฮะ ที่สำคัญคือนี่เลยครับ เราใส่ กล้อง รอบคันมาด้วยนะฮะ คันนี้เรียกได้ว่าลูกค้าเลือกเป็นออปชันแต่งจัดเต็มนั่นเองนะลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นออปชันแบบ ฟรีดาวน์แล้วก็ส่งอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่านะฮะถ้าเป็นตัว Xpander HEV ตัวเริ่มต้นก็อยู่ที่ 13,000 กว่าบาท นี่คือออกรถแค่ 3,000 กว่าบาทนะฮะเรามีงบเพื่อที่จะช่วยลูกค้าดาวน์นั่นเองฮะสำหรับลูกค้าท่านนี้มีงบดาวน์ส่วนหนึ่งลูกค้าก็เลยเลือกอุปกรณ์ตกแต่งแบบจัดเต็มนั่นเองฮะเต็มจริงๆครับอันนี้มีประตูท้ายไฟฟ้าสามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับเมื่อกี้เราเปิดจากด้านท้ายให้ลูกค้าดูใช่ไหมฮะแล้วก็หน้าจอนี่เลยครับไฮไลท์คือ รถครอบครัวต้องมีสิ่งนี้นะฮะสามารถดู Netflix ได้ดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็มี เป็น จอ Android นั่นเองนะฮะใช้งานเหมือนโทรศัพท์มือถือ Android ของเราเลยนะครับดู Netflix ได้โอ้โห อันนี้ครบมากๆเลยนะครับที่สำคัญคือรถคันนี้ เป็นสามารถใช้โหมดไฟฟ้าได้นะครับชาร์จเต็มของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ประมาณ 15-20 นาทีเลยนะฮะคือจอดรอรับลูกนะครับถือว่าใช้โหมด EV ดูหนังเพลินๆรอลูกได้เลยนะครับแล้วคันนี้นะครับมีกล้องรอบคันขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังใช่ไหมครับ นี่เลยฮะกล้องรอบคันก็จะทำงานขึ้นมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นออปชันที่ลูกติดเพิ่มนั่นเองนะครับถึงบอกว่าคันนี้แบบจัดเต็มมากแล้วจอใหญ่ดูได้แบบชัดเจนเลยนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์แคนเกียร์แบบรุ่นใหม่แล้วนะครับคันนี้ก็จะมี 7 โหมดไฮไลท์ซึ่งเราใช้งานในเมือง ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับหรือว่าเราจะเลือกใช้งานแบบ ไปลุยออฟโรดก็ได้นะครับจริงๆเขาเป็นขับ 2 ที่รถขับ 2 เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เหมาะกับการใช้งานออฟโรดแต่ว่าด้วยซอฟต์แวร์ของอันฉลาดของ Mitsubishi นั่นแหละที่เขานักเขียนโปรแกรมออกมาทำมาค่อนข้างดีสามารถลุยแบบออฟโรดย่อมๆได้สบายๆเลยนะครับเขาสามารถลดแรงบิดข้างที่หมุนฟรีเยอะแล้วก็เพื่อให้ไปปั่นข้างที่สามารถไต่อุปสรรคออกไปได้ทำให้ทั้ง4ล้อเนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคไปได้นั่นเองนะครับขณะที่ เราอยู่ตรงนี้รถยังทำงานอยู่นะฮะแต่ว่าเขาเงียบเพราะว่า เขาใช้โหมดไฮบริดนั่นเองนะครับและไฮบริดเป็นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับใช้แบตลิเธียมไอออนแบตลิเธียมไอออนก็จะสามารถ ทนทานนะฮะอยู่กับเราได้นานถึง Mitsubishi warranty 5 ปีหรือ 10 ปีแบบไม่มีจำกัดระยะทางแต่ว่าด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้กับเขาได้นานแล้วก็จัดการความร้อนได้ค่อนข้างดีด้วยที่สำคัญคือเขาวางตำแหน่งแบตเตอรี่คือใต้คนขับคู่หน้านะฮะซึ่งจะไม่รบกวนกับห้องโดยสารด้านหลังเลยและที่สำคัญคือจุด balance ในการที่ทำให้รถขับขี่ดีนั่นเองและที่สำคัญก็คือทำให้รถ เข้าโค้งดีด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยไม่ว่ารถจะโดนชนหนักด้านหน้าหรือด้านท้ายก็จะไม่ถึงแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่วางอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับกับ Xpander สุดหล่อของเราวันนี้นะครับเรียกได้ว่าแต่งแบบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เพจ Mitsubishi ต้องยุ้ยมิตซูนะฮะหรืออยากได้แบบฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆ7 ปีนะฮะคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นตัว HEV เริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 กว่าบาทนะครับถ้าลูกค้าเลือก แต่งแบบ full จัดเต็มนะครับลูกค้าใช้เงินดาวน์ ตามกำลังที่ลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เลยเราฟรีชุดแต่งให้เลยนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ตามลิงก์นี้นะครับ